สบายดีพ่อแม่พี่น้องมู่คู่สูคูสูคนมันนี่กับบพ่อกันนี่แหละเนาะกับเบ้าทองคือเก้าพี่น้องมันนี่กับบ้าทองกับบุพีอย่างมันนี่กับมีตามมักแตงพี่น้องตามมักแตงใส่หัวหอยมาสูพีชูน้องกินคือเก้าฮัละพี่น้องเลยนี่มีของแก้มกับมีมีพักมีพักสลัดมีมากอย่างนมาทุกคู่นี่พี่น้องมีกัดข่าว้อมมามาลงมือกินข้าวน้ำกันพี่น้องเลย ทำแตงใส่งสหัวหอยนี่หัวหอยเีรี่สีทองนี่เขาว่ามันแซบสี่้องเอามากินเบ้างวะเขาว่ามันแซบมันนุ่มอ,อนน่อนนะะสีมันหวานรสสาตาพี่น้องเอามาลงมือทำกันพี่น้อง,ง,งกินกับขา้าวเหนียวคือเก้าพี่น้อง เเองกินเองคือเก้าพี่น้องเลยกินซีมือตัวเองก็แซ่บดีนะ บ่มีกระปูมีกระปูหน้าไส้คักเลยพี่เนอง พักสลักนสน้อยพีเ่เอยบุมีพัสลัดใหญ่ ข้อนามนี่เราค้าไหว ai, พี่น้องห้าโมงนึงล้านะช่วงยนามลำหน้าหกโมงหกโมงครึ่งยามขามหนามนี้หาโมงข้ามานี้ วันนี้ก็ชิเดลาไปก่อนนะพี่น้องเลยกินข้าวก็อิ่มแล้วพี่น้องเลยชิดยไ,ปปได้ไปปะได้บัดน,นี้แล้วคลิปหน้าก็ชิ่ค่อยพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บารทองคนบ้านเฮาเด้อพี่น้องเนดะ้อเพิ่มเป็นกำลังใจในการทีดคลิปบารทองคนบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะเรื่องใดกับพักฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะพี่น้องเลยเอาวันนี้ก็ชิลาไปก่อนสบายดี